เป็นครู
ใส่ชุดแบบครูก็นั่งนึกในใจอยู่ตั้งนานว่า
ใครจะเชื่อถือกูวะ
พี่แก พี่พศ เฮ้ยพี่พศไม่ได้แดกยาคุมมาหรอวะพี่พศเอาครูมาให้เป็นครูอะไรเงี้ยพอเสร็จพอปุ๊บ พอเราแต่งตัวเสร็จเดินขึ้นมาหาพี่พศพี่พศมองปุ๊บปุ๊บปุ๊บซ้ายพี่พศก็ซิบลูกน้อง
อ่า
บอกอันนี้ได้ไหมวะไม่ต้องถ่ายแล้วกูกลัวเซ็นเซอร์ไม่ผ่าน รอยสัก
อ๋อ
มันเยอะ แล้วพี่เรียกผมไปทำไมวันนั้นผมคาใจมากเลยผม
เสียเวลา
งอนมากเลยเชื่อว่าผมบอกทีมงานผมโคตรงอนเลย
แต่นี่ขนาดงอนนะยังไม่ได้สติไหลเข้าอีก
ก็เขาก็เป็นพี่ผู้ใหญ่คนนึงอ่ะ
นะก็ต่อยอดกันไป
ก็ไม่อยากโดนเขาด่า
นะอ่ะพูดถึงเรื่องของเนแล้วต้องบอกว่ามีหลายเรื่อง
ครับผม ครับ
เยอะหมดเลยโดยเฉพาะสัปดาห์แรกจำได้ว่าวันแรกที่เราคุยกันนะ
ครับ
พี่แอบถามเนเกี่ยวเรื่องของการจีบหญิงจำได้ปะ วันนี้ก็เป็นที่มาของ Facebook ล่าสุดของเนนะครับที่ได้ลง
ทำไมพวกพี่พวกทีมงานชอบไปยุ่งกับ Facebook ผมกับเมียผมจังวะ
มันชอบทีมงานชอบเผือก มันชอบไปเผือกเรื่องชาวบ้าน
คนอื่นเยอะแยะพี่ไม่เอาน่ะ
เผือกเก่ง
น่ะผมจะคุยกันสองคนพี่อะไรกันวะเนี่ย
นี่ไง เนี่ย Facebook ของนายมัคครินทร์กิ่งศักดิ์นะครับผม
ภูมิสะอาดครับ
อ๋อไม่ใช่พี่ป้างเหรอ
จริงๆจริงๆเฟซเนี่ยชื่อฮิวโก้แล้วเฟซผมเนี่ยชื่อเนวัดดาวแล้ว
ใครชื่อฮิวโก้ฮิวโก้คือใคร
ฮิวโก้แฟนผมไง
ฮิวโก้ฮิว
ไอ้ มัคคารินเนี่ยคือเป็นเฟซของฮิวโก้ แต่ผมมันเป็นคนสมัครตอนแรก
อ๋อ อ๋อ
แล้วอยู่ๆระบบแม่งให้เปลี่ยนเป็นชื่อจริงหมดเลย
อ๋อ
ของฮิวโก้ก็เลยต้องใช้มัคคารินพุ่มสะอาดส่วนผมก็ใช้มัคคารินเหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ดูอย่างอินเตอร์เนาะ
มันดู ไม่
ดู up ตัวเองดูอัพเกรดตัวเองเนาะแถวบ้านได้ตอแหลอะ
มันดูบัดซบมากกว่าดูรูปเมียผมจะให้ชื่อมัคคาริน
สรุปว่ามัคครินทร์พุ่มสะอาดเนี่ยเป็นของฮิวโก้
ใช่
ซึ่งมัคครินหรือว่าฮิวโก้ก็ได้ลงใน Facebook นะฮะบอกว่าถึงผัวที่รัก ผัวจะรู้ไหมว่ากว่าเมียจะสวยต้องทนเจ็บทรมานแค่ไหนอยากเดินไปไม่ให้ผัวอายใครว่ามีเมียสวยจากใจผู้หญิงทุกคน และทันใดนั้นเนก็มาตอบเป็นภาษาอังกฤษมัคครินทร์พุ่มสะอาด
ครับผม
ยาวๆอ่ะอะไรวะแล้วเมียที่รักเคยได้ยินไหมที่คนพูดกันว่าผู้หญิงคนนี้สวยแต่ผัวหน้าเหี้ยมาก
ใช่ครับมันจะเป็นอย่างหลังอะครับ
อ๋อเหรอ
คือไอ้เขาก็คิดไปในแง่บวกนะ
อ่ะ
เข้าข้างตัวเองอะคือแบบว่าพูดอะไรก็ได้เพื่อให้เราอนุญาตให้ทำอะ
เออ
ตัวเองไม่ชอบหรอเนี่ยไปไหนคนก็บอกว่าเมียสวยเมียสวยตอนแรกเราก็เคิร์ฟเว้ย ไปไหนคนบอกเฮ้ยเนยเมียสวยเว้ย สักพักนั่งคิดว่าสมัยตอนวัยรุ่นตอนปุ๊บเคยเจอผู้ชายแบบ
เออ
หน้าแบบ อย่างกังอะ
อ่า
หน้าอย่างเอี้ยอย่างเอี้ยเลยอะแล้วเมียสวยเราก็ไม่เคยพูดนะว่าเฮ้ยไอ้นี่เมียสวยว่ะ
เอียอ่า เออ
มีแต่พูดว่า โอ้ยไอ้นี่หน้าเอี้ยมากเลยทำไมได้อย่างนี้เราก็นึกในใจ มันคือชะตากรรมของกูใช่ไหมเนี่ย เราก็คิดในใจแต่คือเขาอยากทำอ่ะเราก็
โหถ้ามีไมค์นะจะส่งให้ฮิวโก้คุยเลยนะว่าทำไมถึงเลือกเนเป็นผัว
ตามใจ ผมก็มีอะไรดีๆของผมมุมดีๆผมเป็นผู้ชายที่แบบ
จริงไหมมีอะไรดีไหม เดี๋ยวแอบถามฮิวตรงมีอะไรดีอ่ะ ดีหมดเลยเหรอโอ้โห อะไรเลวดีเขาบอกเลวดีอะไรนะ หลังยาวดี
ผม เป็นผู้ชายอบอุ่นนะ
ฮะ
ผมเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะ
ทำไมอ่ะ
คือ เอาอันนี้ไม่มีมุกอันนี้ไม่มีมุกผมเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
อะไรบอก เพราะ
ก็คือผมแบบ ทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ ครับ
คือกับผู้หญิงนี่คือทุกอย่างผมไม่เค
เป็นเลือดอุ่นเลือดอุ่นไหมเลือดอุ่นไหม
ยทุบตีผู้หญิง
ไม่เคยทุบ
ผมไม่เคยทำร้ายร่างกายผู้หญิงผมไม่เคยเอาเปรียบไม่เคย
ว้ายหิวหัวเราะว่ะแฟนหัวเราะ
จริงๆจริงๆไม่เคย
เคยทุบตีไหม อะไรนะเคยกระทืบอ๋อเคยโอ้ยออกหน้าจอนะจ๊ะ ใช้หน้าที่การงานใช้ชื่อรายการตัวเองเอาเมียออกหน้าจอ
นี่ ลืมบอกวันนี้
ฮะ
ผมช้ามากใช่ป่ะเพราะผมทำรถอยู่
อ่า
คุณนายเขาก็เตรียมตัวแต่งตัว
อ่า
แล้วก็ฮิวจะแต่งทำไมฮิวไม่ได้ออกหน้ากล้องฮิวบอกเดี๋ยวก็เป็นแบบวันที่แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
วันที่แล้วนั่งอยู่ดีๆเอากล้องมาฉายหน้านี่เขาเลยแต่งมาจ้าเขาเลยไม่หลบกล้องจ้า เขาเลยไม่หลบจ้า
นางทำแอปแบว่านางไม่รู้ตัวอ๋อ
แอบแบลแล้วก็มากับน้องสาวพามากับน้องสาวนี่น้องสาวสวยไหม
น้องสาวน้องสาวนี่ น้องสาวใคร
น้องสาวผม
คนนี้ชื่อดุดดาวไหม
ไม่ใช่ดุจดาวไม่ใช่ดุจดาว
นี่ดุดเดือย
ไม่ใช่คนนี้ชื่อทิตาภา
โอ้ตายตายชื่อเป็นองค์หญิงทุกคนเลยนะดุดดาวนี่ชื่อนะ
น้องคนอีกคนนึง ชื่อทิตาภา ทิตาภา
พี่ชายมัคคลิน
มัคคริน
ร้านรักษาสิว
ก็แม่มันเนี่ยคนตั้งชื่อให้ผมเนี่ยที่ไปเจอร้านรักษาเนี่ยแม่มันเนี่ย แม่มันเลยเนี่ย
<laughs> งามไส้นะฮะอ่ะแอบถามดีกว่า รู้สึกภูมิใจไหมมีเมียสวย
ทุกคนต้องภูมิใจ
อืม
ถ้าหนึ่งเราไม่ใช่คนหน้าตาดีใช่ไหมเราไม่ใช่คนหน้าตาดีแต่เราสามารถมีแฟนที่สวยได้แสดงว่าเราต้องมีอะไรดีสักอย่าง
อืม อืม ตอนที่ไปจีบฮิวเนี่ย ตอนนั้นนะฮิวมีแบบคู่แข่งไหมมีคู่แข่งที่มาจีบฮิวไหมจำได้ไหมหรือฮิวไม่บอก
ผมแย่งเขามา
จริงเหรอ ว้าย
ผมแย่งเขามา
เหรอภูมิใจไหม
ไม่ใช่เขามีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมมีแฟนอยู่แล้ว
อ่า
เขาเลิกกับแฟนเขาใช่ไหมแล้ว
อ่าอ่าเหมือนหนังเลยว่า
เขาเลิกกับแฟนเขาแล้วเขากับผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุยกันใน Facebook อยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้คุยในเชิงชู้สาวแล้วอยู่ๆวันหนึ่งผมเลิกกับแฟนผม
อืม
ก็คุยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตกลงเราคุยกันถูกคอมาตั้งนานแล้วเรามาคบกันไหม
อืม อืมอืม
ก็นัดเจอกันที่บ้านเฟเฟ่นั่งกินนั่งอะไรกันอะไรเงี้ยนั่งกินดื่มกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยพอเสร็จก็ส่งฮิ้วขึ้นรถกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม เออ โอ้ยสุภาพบุรุษว่ะ
ไม่คนมันอยู่เยอะไงถ้าอยู่สองคนผมทุบแล้ว
<laughs> เร็วนะฮะเมื่อกี้ในส่วนของ Facebook ของเนเนี่ยของคุณฮิวโก้ได้พูดถึงเรื่องของการแบบกว่าจะสวยได้อย่างเงี้ยก็อาจจะมีการผ่านนู่นผ่านนี่มาเยอะ
ครับ
อย่างเน
ไม่นะฮิวโก้ทำไม่เยอะนะ
อะ
ฮิวโก้ทำไม่เยอะนะฮิวโก้เพิ่งทำแค่ จมูก กับปากแค่นั้นเอง
จมูก ปาก
คือแฟนผมสวยธรรมชาติ แฟนผมเป็นคนสวยธรรมชาติ
หมอทำให้หมดทุกอย่าง
ขอ 500 นะพูดไปแล้วนะขอ500นะโอเค
ไม่ทำเอง <laughs> นี่ถามนี้ว่านี่คิดว่าเรื่องการศัลยกรรมนี่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับสังคมไทยไหม
สมัยก่อนไม่ชอบ
เออ
สมัยก่อนไม่ชอบสมัยนี้คือ
มันดูแบบ
ดีอ่ะก็ผู้หญิงเขาทำแล้วสวยก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีของเขาอ่ะ
จริง
ผู้หญิงบางคนเกิดมาแบบ เราบางทีเขาเปรียบเทียบรูปให้เขาดูตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
เออ
หน้าตาแบบ โอ้แย่มากอ่ะ ทุกวันนี้เขาสวยคือเราดีใจกับเขาด้วยคือเหมือนกับว่าเขาสามารถมีความสุขได้ชีวิตเขาสามารถมีความรักได้มีแบบ
เออ อืม คือถ้าใครที่ทำแล้วมันโอเคขึ้นก็น่ายินดีแต่บางคนเนี่ยดิ
สมหวังได้ ครับ ครับ
ปกติอาจจะดีอยู่แล้วไปทำมีเนาะมีเนาะ
เคยมีนะผู้ชายอ่ะมีผู้ชายอยู่คนนึงอ่ะ
อ่า
ผู้ชายอยู่คนนึงอ่ะที่เป็นคลิปอยู่พักนึงอ่ะ
รอ อ่า
ทำจนแบบ
ติดศัลยกรรม
ตาเกือบบอดอะใช่ไหมตาเกือบบอดตาเกือบบอดสองข้างหน้าเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ทำจนแบบว่าไอ้นี่อ่ะจากหล่อมากอ่ะ
อืมอืม
คือถ้าผมเป็นเขาผมได้หน้าตาแค่นั้นผมพอแล้วอ่ะ
จริงๆคือมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คือความพอใจของแต่ละคน
ใช่คือเราต้องรู้จักพอไม่ใช่แบบ สวยแล้วนะคือสวยแล้วก็ผมก็บอกแฟนอ่ะอันนี้ก็โอเคแล้วสำหรับเรา
อืม เหมือนเนี่ยพอเนี่ยพูดนะว่ารู้สึกพอพี่ไปหาหมอมา
สำหรับเรา
ที่โรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกขอโทษทีคุณเสิร์ช คุณได้ยาชุดเดียวเดียวคือเวลาไปหาหมอหมอจะให้ยาแบบยาลดความหล่อคือหมอบอกว่าคุณเนี่ย ควรจะต้องลดความหล่อนะหัดเกรงใจคนอื่นบ้างผมบอกโหหมอครับผมก็พยายามทำ บอกยาหมอบอกว่ายามันดื้อ ไม่ให้เกียรติกูเลยหมอว่าเนี่ยคุณกินไปเนี่ยยามันดื้อ คุณมีแต่หลอก
ถ้าไม่ติดยกกาแฟอร่อยผมถุยใส่หน้าพี่แบบผมบอกให้
เบรกดีกว่าอย่าลืม SMS ครับ 464220 นะฮะเดี๋ยวถ้ามีจังหวะเราจะอ่านข้อความกันนะครับรวมถึง
ครับส่งข้อความมาเยอะๆนะครับ
ใช่
ไอ้เมงเล็กมึงส่งมาอีกนะ
นะสาวกของเนหรือว่าแฟนคลับเนให้อย่าลืม 464220 เดี๋ยวเรามาอ่านกันแล้วก็เบรกหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ โอ้โหน่ากลัวนะเรื่องของเงินเงินทองทองเดี๋ยวเบรกหน้านะฮะเราจะให้เนมาวิเคราะห์หุ้นกันนะครับว่าสัปดาห์ล่าสุดหุ้นของไทยมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไป
ใช่ใช่ ครับผม อีกกี่จุด
ครับผม
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับเนในช่วงเวลาของมันนี่เนครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม เดี๋ยวนี้มีชื่อช่วงด้วย